สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Digital Masterclass A Framework for Automating Data Privacy and Protection ค่ะ คุณกำลังอยู่กับอรนุช เลิศสุวรรณกิจนะคะ จากทาง Techsauce ซึ่งจะเป็นผู้ดำเนินรายการตลอดทั้งช่วงในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ต้องบอกว่าตลอดช่วงปี 2020 ที่ผ่านมานะคะ พฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียว โดยเฉพาะเรื่องของการ work from home นะคะ แล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังมีเรื่องอุปกรณ์ใหม่ๆนะคะ business model ใหม่ๆ และเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นยกตัวอย่างเช่น IoT นะคะ แล้วก็รวมถึงพฤติกรรมขององค์กรต่างๆนะคะที่เริ่มหันมาใช้เรื่องของ Hybrid Multi Cloud มากขึ้น ต้องยอมรับค่ะว่าสิ่งต่างๆ เหล่านี้เนี่ยช่วยเร่งทำให้ระบบ Security เดิมที่มีใช้อยู่เนี่ยอาจจะยังไม่รองรับและก็ support นะคะ เราจึงต้องมาเรียนรู้กันมากขึ้นค่ะว่า เอ๊ะ เราจะต้องมีเรื่องของมาตรฐานหรือว่ากระบวนการอย่างไรเพื่อที่จะปรับให้พร้อมรับกับภัยคุกคามที่กำลังมาถึงในโลกของไซเบอร์นะคะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะยังมีประเด็นสำคัญอีกเรื่องหนึ่งค่ะ คือเรื่องของ PDPA ซึ่งกำลังจะมีการกำหนดใช้ในกลางปีนี้แล้วนะคะ แล้วองค์กรต่างๆ เยอะแยะมากมายนะคะ ก็จะต้องเรียนรู้ค่ะ แล้วก็จะเริ่มต้นอย่างไรได้บ้าง ซึ่งวันนี้ค่ะ เนื้อหาทั้งหมดจะครอบคลุม แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Case Study นะคะ เรื่องของ PDPA Data Privacy แล้วก็เรื่องของ Zero Trust ด้วยค่ะ โดยที่ช่วงแรกนะคะ เราจะไปพูดคุยกันในเชิงของ Business Case ก่อน ครั้งนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อของ Business Case for Modernizing the Security Operation Center หรือว่า SOC นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ เราได้รับเกียรติอย่างมากนะคะ จากคุณกัณณิกา วรคามินค่ะ ท่านเป็นผู้จัดการฝ่ายธุรกิจความปลอดภัยเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน หรือว่า National Telecom Public Company Limited สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ต้องขอบพระคุณมากนะคะ ที่สละเวลามาให้ความรู้นะคะกับทางผู้ชมของเรานะคะ
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยค่ะหลาย
ค่ะ
ๆ ท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าเอ๊ะ NT นะคะ ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรอยากให้คุณกัณณิกาช่วยเล่านิดนึงค่ะ
ค่ะเราเกิดจากการควบรวมนะคะของ2บริษัทนะคะก็คือบริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชนนะคะกับบริษัท
ค่ะ
TOT นะคะเรามีการควบรวม2บริษัทนี้เข้าด้วยกันตั้งแต่วันที่7มกราคมที่ผ่านมานะคะตอนนี้เราก็เรียกย่อๆว่า
ค่ะ
NT นะคะหรือว่าอาจจะรู้จักเราในนามของ
ค่ะ
Cat cyfence เดิมนะคะที่เป็นผู้ให้บริการทางด้าน
ค่ะ
Security ค่ะ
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 ทีนี้มาเจาะกันที่เรื่องหัวข้อหลักของวันนี้กันเลยค่ะว่า
ค่ะ
เอ๊ะ ตอนนี้เห็นทิศทางของโลกของตัวภัยคุกคามในโลกไซเบอร์นะคะ ว่าตอนนี้สถานการณ์เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างทั้งในเชิงของglobal
อืม
context แล้วก็ในเชิงของประเทศไทยค่ะ
ค่ะต้องบอกว่าในช่วงปีที่ผ่านมานะคะสถานการณ์ของโควิด -19 เนี่ยทำให้โลกมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะคะรวมถึงทางด้าน
ค่ะ
Security ด้วยนะคะในช่วงนั้นเนี่ยจะมีข่าวหลอกลวงค่อนข้างเยอะนะคะเพื่อให้คนเนี่ยหลงอ่านแล้วก็ติดตามแล้วก็คลิกลิงก์ต่างๆเหล่านี้ทำให้เกิดการหลอกลวงข้อมูลส่วนบุคคลเพิ่มมากขึ้นนะคะจะเห็นได้ว่าเรื่องของ
อืม ค่ะ
Phishing Mail เนี่ยในช่วงปีที่ผ่านมาทั่วโลกนะคะสถิติเพิ่มมากขึ้นกว่า 100% นะคะอันดับ2เนี่ยจะเป็นเรื่องของ
โอ้โฮ
Cloud Security ต้องบอกว่า
ค่ะ
ในแต่ละองค์กรเนี่ยมีการนำข้อมูลขึ้นไปไว้อยู่บน Cloud เพิ่มมากขึ้นนะคะในทุกภาคส่วนอุตสาหกรรมเนี่ย
อืม
เรื่องของภัยคุกคามเรื่องของ Cloud เพิ่มมากขึ้นมากกว่า
ค่ะ
600 ถึง 1,000%ในทุกกลุ่มอุตสาหกรรมเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงินการศึกษาเองนะคะเรื่องของ
ค่ะ
Cloud มีความสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการที่อาจจะมีการ config ที่ผิดพลาดนะคะทำให้บุคคลภายนอกสามารถที่จะ
อืม
access เข้าถึงข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่เป็น privacy หรือ sensitive data ที่อยู่บน cloud ได้นะคะอันดับ3เนี่ยจะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
ransomware นะคะต้องบอกว่า ภัยในเรื่องของ ransomware มีการล็อกไฟล์ มีการเรียกค่าไถ่นะคะหลาย ๆ หน่วยงานเนี่ยโดนไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือว่าในประเทศต่างประเทศก็จะเป็นบริษัทการมินนะคะโดนเรียกค่าไถ่มากกว่า
ค่ะเป็นข่าวครึกโครมกันเลยทีเดียวอืม ค่ะ
10 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์นะคะประเทศไทยเองเนี่ยข่าวดัง ๆ เลยก็จะเป็นเรื่องของการไฟฟ้านะคะที่โดนเรียกค่าไถ่มีการล็อกระบบที่เป็น
ค่ะ
database ฐานข้อมูลทางด้าน billing นะคะทำให้ประชาชนเนี่ยไม่สามารถที่จะจ่าย ค่าใช้ไฟเนี่ยผ่านทางแอปพลิเคชันได้นะคะหรือเคสของโรงพยาบาลสระบุรีนะคะโรงพยาบาลเองเนี่ยไม่สามารถที่จะให้บริการกับคนไข้ได้ด้วยวิธีauto
ค่ะ จำได้เลยเป็นข่าวใหญ่เลย
ต้องกลับไปใช้วิธีmanual นะคะการ
ค่ะ
backup ข้อมูลก็มีความสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ransomware ก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งนะคะที่เกิดขึ้นทั่วโลกแล้วก็ไม่เว้นแต่ในประเทศไทยนะคะสุดท้ายจะเป็นเรื่องของข้อมูลรั่วไหลนะคะเรื่องของ
ค่ะ อืม
Data Breach Data Loss ต่างๆเนี่ยก็ยังเป็นเทรนด์แล้วก็เหตุการณ์ภัยคุกคามที่เกิดขึ้นเยอะมากในช่วงปีที่ผ่านมานะคะเรามีสถิตินะคะของทางศูนย์
ค่ะ
Security Operation Center ของทาง cyfence เองนะคะเราได้รวบรวมสถิติประจำปีนะคะสำหรับลูกค้าของเรานะคะว่ามีภัยคุกคามอะไรเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะคะอันดับหนึ่งเลยเนี่ยก็คือเรื่องของ
อืม
authentication fail จะเห็นได้ว่าจากการที่เราทำงานออนไลน์มากขึ้นนะคะ
ค่ะ
user ก็ต้องมีการ access เข้าระบบเพิ่มมากขึ้นนะคะจะเห็นได้ว่า user เองอาจจะมีความลืมนะคะในการที่จะเอ๊ะ
อืม
password เข้าระบบนี้คืออะไรระบบนั้นคืออะไร
ฉันก็กด reset เรื่อยๆค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลย fail เยอะมาก เพราะฉะนั้นสถิติที่เพิ่มมากขึ้นก็คือเป็นเรื่องของ authentication fail นะคะอันดับ 2 ก็จะเป็นเรื่องของมีความพฤติกรรมนะคะในการที่จะพยายามเจาะเข้ามายังช่องโหว่ของระบบ
ค่ะ อืม
นะคะจุดอ่อนช่องโหว่ที่ไม่ได้มีการ patch ต่างๆเนี่ยพฤติกรรมเหล่านี้เพิ่มมากขึ้นถึง 21%นะคะอันดับ3เนี่ยจะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
malware นะคะอย่างที่บอก ransomware มันก็เป็น malware อย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้น malware ก็ยังเป็นภัยนะคะที่สำคัญมากๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการลงแอนตี้ไวรัสในองค์กรก็ยังมีความสำคัญนะคะก็อย่าละเลยนะคะแม้จะเป็นเรื่องอาจจะมองเอ๊ะเป็นแค่เรื่องแอนตี้ไวรัสจริงๆเนี่ย
ค่ะ อืม
malware พอมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงที่มี Impact ค่อนข้างรุนแรงมากจะเห็นได้ว่าเหตุการณ์ภัยคุกคามต่างๆ
ค่ะ
เหล่านี้ก็เทรนด์ทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยมีค่อนข้างมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะคะเรื่อง
อืม ค่ะ
malware เรื่องของ data breach เรื่องของ cloud security ก็ยังมีความสำคัญสำหรับในแต่ละองค์กรในประเทศไทยเองด้วยนะคะค่ะ
อืม ค่ะ ทีนี้ศูนย์อย่างของ SOC ของทาง NT เองเนี่ยซึ่งเป็นรายแรกที่ได้
ค่ะ
ISO 7001 ด้วยเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มีเรื่องของเรา support ลูกค้าอย่างไร แล้วก็มีรายละเอียดอย่างไรบ้างคะ
ค่ะศูนย์ Security Operation Center ของทาง cyfence นะคะ เราตั้งมามากกว่า 12 ปีนะคะ เรามีผู้เชี่ยวชาญในการที่จะเฝ้าระวังภัยคุกคามให้กับลูกค้าตลอด
ค่ะ
24 ชั่วโมงนะคะ อีกทั้งเรายังได้รับรางวัลนะคะจากทาง Frost and Sullivan นะคะ 2 ปีซ้อนในฐานะที่เป็นผู้ให้บริการทางด้าน Cyber Security ยอดเยี่ยมแห่งปีนะคะ
อืม
เรามีทีมเราเรียกว่าเป็น Security Analyst นะคะในการที่จะเฝ้าระวังภัยคุกคามเวลามีเกิดเหตุอะไรขึ้น เราจะประสานงานแจ้งเตือนแล้วก็หา solution ในการที่จะแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้านะคะ เราประสานงานจนเคสนั้นๆปิดนะคะ ก็คือลูกค้าแก้ไขแล้วเราก็ถึงจะปิดเคสนั้นนะคะ
ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นเราจะมีทีมที่เรียกว่าเป็น CERT Team นะคะในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยอาจจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้เอง
ค่ะ
ต้องการความช่วยเหลือจากทีมผู้เชี่ยวชาญของเรา เราก็จะมีทีมไป on-site ที่ site ลูกค้าไปช่วย investigate หา root cause นะคะ หาวิธีการแก้ไขหรือแม้แต่การทำ forensic นะคะเหตุการณ์ที่มันยากๆ
อืม
ในการที่จะ forensic หาต้นตอของปัญหาให้นะคะ
ค่ะ
ก็หรือแม้แต่การรวบรวมหลักฐานในกรณีที่อาจจะต้องมีการไปฟ้องศาล
อืม
ในบางกรณีเราก็จะทำการรวบรวมหลักฐานโดยวิธีการของ forensic ให้นะคะนอกเหนือไปจากนั้นเราก็จะมีการทำ
ค่ะ
threat hunting นะคะ ต้องบอกว่า security มันมีอะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลานะคะ
ค่ะ
เรามีการรวบรวมข่าวสารนะคะ มีข่าวใหม่ๆ มี IOC ใหม่ๆ เกิดขึ้นเนี่ย เราก็ทำการไปเหมือนไปกวาดเหตุการณ์ย้อนหลังให้กับลูกค้าว่ามีพฤติกรรมหรือมีเหตุการณ์อะไรที่คาดว่าน่าจะเป็นภัยคุกคามบ้าง
อืม
เราก็ทำการ search ย้อนหลัง แล้วก็แจ้งเตือนให้แนวทางในการแก้ปัญหากับลูกค้าไป ลูกค้าทำการป้องกันระบบนั้นๆก่อนที่เหตุการณ์จะเกิดขึ้นจริงนะคะเรามีเคสเคสหนึ่งนะคะที่เราช่วยเหลือลูกค้าก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เราไป search จากทางพวก Threat Intelligence นะคะเป็นข่าวสารทางด้าน Security เราพบว่า Attacker เนี่ยมีแคมเปญที่จะเจาะเข้ามายังระบบที่เป็นกลุ่มสถาบันการเงินนะคะ โดยเจาะผ่านช่องโหว่ที่เป็น critical ของ Product ดังๆ ทั่วโลกนะคะ
ค่ะ
เราก็เมื่อเราทราบข่าวนี้นะคะ เราก็รวบรวมข้อมูลทางด้านเทคนิคนะคะ วิธีการป้องกันแล้วก็แจ้งลูกค้านะคะ ลูกค้าทำการปิดระบบนั้นก่อนนะคะ
อืม
patch ระบบนั้นให้มีความปลอดภัย มันก็ถือว่าเป็นการทำ preventive monitoring แจ้งเตือนลูกค้าอีกรูปแบบหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราช่วยเหลือลูกค้าของเราในปัจจุบันด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ เรียกว่าเป็น end to end solution เลยนะคะเนี่ยคือชอบด้วยตรงในส่วนของการให้อัปเดตข่าวสารด้วยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามีโอกาสได้เข้าไปดูที่เว็บไซต์แล้วก็มีรายละเอียดเยอะมากเลย
อือฮึ ใช
แล้วก็เป็นประโยชน์กับไม่ใช่แค่เฉพาะทางธุรกิจอย่างเดียว
่
แต่ว่าบุคคลทั่วไปเข้ามาอ่านก็ได้รับความรู้แล้วก็อัปเดตเทรนด์ได้ตลอดเวลาด้วย
ใช่เรามีข่าวสารทุกวันค่ะ เรามีทีมงานในการที่เรามองว่าการสร้าง
ค่ะ
awareness ให้กับ user ทุกๆ คนเนี่ยมีความสำคัญ มันเป็นการป้องกันตัวเองด้วยระดับหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่ผู้ให้บริการอย่างเดียวตัวเองป้องกันตัวเองได้ก็จะมีความแข็งแรง
อืม ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เรื่องของ solution ที่มา partner ด้วยก็เป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ อย่าง IBM Security Solution ตัว IBM QRadar เนี่ยเข้ามาช่วย
ค่ะ
support แล้วก็ทำงานสอดประสานกันอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ต้องบอกว่าศูนย์ SOC ของเรานะคะ เราตั้งมา 12 ปี นะคะปีนี้ก็จริงๆ เรามีแพลตฟอร์มเดิมใช้งานอยู่แล้ว แต่เราอยากจะได้แพลตฟอร์มที่จะมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน
ค่ะ
ในการให้บริการลูกค้าได้รวดเร็ว แล้วก็มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
เราก็เลยมองหา tool แล้วก็แพลตฟอร์มที่มีความฉลาดในเรื่องของ AI เข้ามาช่วยนะคะ
อืม
ต้องบอกว่าทาง IBM QRadar เนี่ยมีเรื่องของ Machine Learning นะคะมาช่วยตรวจสอบพฤติกรรมของ
ค่ะ
User ในองค์กรว่ามีการใช้งานที่ผิดปกติไปจากเดิมหรือไม่ ต้องบอกว่า ภัยคุกคามเนี่ยไม่ใช่ attacker จากภายนอกอย่างเดียว บางที attacker จากภายในด้วยกันนี่แหละนะคะ ก็สามารถที่จะเจาะระบบตัวเองได้ เพราะฉะนั้นการดูพฤติกรรมของ user เทียบกับพฤติกรรมปกติของเขาเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
Machine Learning ของ IBM QRadar มาช่วยตอบโจทย์ตรงนั้น ช่วยทำให้
ค่ะ
Analyst สามารถที่จะช่วยวิเคราะห์นะคะเหตุการณ์ต่างๆ
อืม
ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยจุดเด่นของ IBM เลยคือมีเรื่องของ AI Watson นะคะซึ่งถามว่า
ค่ะ
AI Watson จะมาช่วยเรื่องอะไร ก็คือเขาจะมีคลังข้อมูลฐานข้อมูลทางด้าน Security นะคะ เวลาเกิดเหตุการณ์ภัยคุกคามเกิดขึ้นเนี่ย มันจะมีการ map นะคะหาข่าวสารมาให้ Security Analyst เนี่ยไม่ต้องไป search หาเองนะคะมันจะมีการ
อืม
map ความสัมพันธ์ มีข้อมูลมาให้ Analyst ช่วยในการวิเคราะห์อีกทีหนึ่งที่รวดเร็วแล้วก็แม่นยำมากขึ้นนะคะทำการแจ้งเตือนลูกค้าก็จะมีความถูกต้องนะคะก็จะใช้เวลาไม่เยอะอย่างที่เมื่อก่อนเนี่ยเดี๋ยวต้องไป
ค่ะ อืม
search หาเอง หาความสัมพันธ์มี IP address อะไรที่เกี่ยวข้องบ้างเครื่องไหนที่โดนบ้างในองค์กร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว
อืม
AI Watson จะมาช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ ถามว่ามันก็จะช่วยเพิ่ม productivity ของทางศูนย์
อืม
SOC เองนะคะช่วยร่นระยะเวลาในการที่จะต้องหาข้อมูลในการประกอบ
ค่ะ
แล้วก็แจ้งเตือนลูกค้าทำให้
อืม ค่ะ
Impact มันไม่กระจายในวงกว้างนะคะอันนี้เราก็เลยมองว่า
อืม
IBM QRadar จะมาช่วยตอบโจทย์ เพิ่มประสิทธิภาพของเราได้ดีมากขึ้นค่ะ
ค่ะโอ้เป็น case study ที่ดีมากเลยค่ะเพราะว่าตัว
ค่ะ
Machine Learning เนี่ยก็สามารถที่จะเรียนรู้นะคะจากเคสต่างๆที่เคยผ่านมารวมถึงช่วย predict ด้วยกลายเป็นว่าตอนนี้การเอา
ใช่
ML ก็มาประยุกต์ใช้ในเชิง security เนี่ยถือว่ามีเยอะขึ้นมาก
ใช่ค่ะ
ค่ะ ทีนี้สุดท้ายค่ะเรื่องของอยากจะคุยเรื่องของ Digital Transformation นิดนึงว่าในระยะเวลาอีกประมาณ 3-5 ปีข้างหน้าค่ะ NT เนี่ยมีแผนที่จะทำอะไรบ้างนะคะแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของตัว security โดยเฉพาะเลยค่ะ
ค่ะก็ต้องบอกว่าหลังจากการควบรวมนะคะองค์กรเราใหญ่ใหญ่ขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของ
ค่ะ
Digital Transformation ก็มีความสำคัญนะคะเราก็พยายามทำองค์กรให้มันมีความ smart มากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Infrastructure เรื่องของการ integrate ระบบนะคะให้มันเป็นระบบเดียวกันให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะคะเรื่องของการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ทางด้านดิจิทัลต้องบอกว่าทั้งสองหน่วยงานเดิมอ่ะจะมีองค์ความรู้ทางด้านโทรคมนาคมมาก่อนถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเพิ่มศักยภาพของบุคลากรทางด้านดิจิทัลเพิ่มมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
cloud เรื่องของ Security เรื่องของแพลตฟอร์มต่างๆนะคะแล้วก็เราจะเพิ่มนะคะคุณภาพในการให้บริการ
ค่ะ
นะคะเราจะเอามาตรฐานสากลนะคะ มาช่วยเพิ่มไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน ISO ต่างๆนะคะตอนนี้ต้องบอกว่าทาง NT เองเราก็ได้รับมาตรฐาน ISO 7001 ISO 20000 แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น Data Center เราก็มีมาตรฐานนะคะ เรามองว่าความมีมาตรฐานสากลนี่แหละจะช่วยทำให้เราส่งมอบบริการดีๆให้กับลูกค้า
ค่ะ
แล้วก็ลูกค้าก็มองมีความมั่นใจในการที่จะใช้บริการเรานะคะ
ค่ะ
สุดท้ายจะเป็นเรื่องของ Data นะคะ เราจะใช้เรื่องของ Data เนี่ยมาเพิ่มนะคะการวิเคราะห์นะคะข้อมูลให้กับในการให้ธุรกิจนะคะให้บริการในกับลูกค้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆ เหล่านี้ก็จะประกอบกันนะคะ สุดท้ายเลยทำให้องค์กรมันมีความ smart ตั้งแต่เรื่องของกระบวนการ เรื่องของบุคลากร แล้วก็เรื่องของ Infrastructure แล้วก็บริการที่ส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องของแผนในอีก
ค่ะ
3 ปีในเรื่องของ Digital Transformation นะคะ
ค่ะ
ทีนี้มาเรื่องของ Security Solution ถ้ามองว่าจากนี้แล้วก็อนาคตนะคะต้องมองว่าในกลุ่มในเรื่องของภาคอุตสาหกรรมนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโรงงานโรงพยาบาล
อืม
ซึ่งอุปกรณ์ต่างๆ เหล่านี้เขาไม่ได้เป็น IP base แต่เดิมนะคะ การที่จะไป patch อุปกรณ์ให้มันมีความมั่นคงปลอดภัยเนี่ยเป็นเรื่องยาก เพราะฉะนั้น
ค่ะ
Security Solution ในกลุ่มของอุตสาหกรรมมีความสำคัญ
อืม
นะคะ ต้องบอกว่ากลุ่มนี้เริ่มที่จะเป็นเป้าหมายในการโจมตีนะคะ ในระดับโลกเนี่ยก็มีโดนมาแล้ว
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโรงงานไฟฟ้าเอง
โอ้โฮ
โดน access เข้าไป remote shutdown ปิดไม่สามารถที่จะจ่ายกระแสไฟฟ้าได้ เพราะฉะนั้นในประเทศไทยเองเนี่ยก็ต้องเริ่มมองในกลุ่มนี้ให้ความสำคัญในเรื่องของ
ค่ะ
security ในกลุ่มของภาคอุตสาหกรรมเพิ่มมากขึ้นนะคะ
อืม
นอกเหนือไปจากนั้นเราก็ต้องให้ความสำคัญกับกลุ่มที่เรียกว่าเป็น critical infrastructure ของประเทศนะคะตามพรบความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์เนี่ยได้แบ่งออกไว้เป็น
ค่ะ
7 กลุ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ
อืม
กลุ่มความมั่นคงนะคะ
ค่ะ
กลุ่มสถาบันการเงิน กลุ่มโทรคมนาคม สาธารณสุขโลจิสติก กลุ่มต่างๆ เหล่านี้ถือว่าเป็น critical infrastructure ของประเทศ หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าระบบต่างๆ ในการให้บริการเขาล่มไปประชาชนได้รับผลกระทบ
ค่ะ อืม
นะคะ เศรษฐกิจได้รับความเสียหาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีการ protect นะคะกลุ่มต่างๆ
ค่ะ
เหล่านี้ ถ้าจากการประเมินเบื้องต้นน่าจะ100กว่าองค์กรที่ถือว่าเป็น
อืม
CI ของประเทศนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย solution ที่จะตอบโจทย์ก็คือไม่ว่าคุณจะต้องมีแผนการเฝ้าระวังภัยคุกคามนะคะ คุณจะต้องมีการมอนิเตอร์ระบบในการให้บริการตลอดเวลานะคะ คุณจะต้องมีการประเมินความเสี่ยงทุกปีนะคะ
อืม
คุณจะต้องมีการซ้อมว่าเวลามีเหตุการณ์ภัยคุกคามเกิดขึ้น ใครจะต้องทำอะไรอย่างไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
CI นะคะของประเทศที่เราจะต้องเตรียมแล้วนะคะ
อืม
เพราะคาดว่าอีกไม่น่าเกิน
ค่ะ
1 เดือน
อืม
รายละเอียดต่างๆ เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นแผนปฏิบัติการมาตรการต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ทุกหน่วยงานจะต้องปฏิบัติตาม ถ้าคุณไม่ปฏิบัติตามก็มีความผิดโดนปรับไม่ต่างจากกฎหมาย
อืม
PDPA เลยนะคะพรบไซเบอร์ก็มีค่าปรับเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้น solution ต่างๆ ที่ตอบโจทย์สำหรับกลุ่ม CI เอง
อืม
ก็ยังต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะค่ะ
ค่ะ โอ้ต้องขอบพระคุณมากเลยค่ะวันนี้เห็นทั้ง โอ้เรียกว่าเทรนด์ในระดับ global นะคะ case study จริงที่เกิดขึ้นในระดับโลก
ค่ะ
แล้วก็รวมถึง local ด้วยนะคะถือว่าเป็นหลาย
ค่ะ
ๆ เคสที่ทำให้จริง ๆ ไม่ใช่แค่ผู้ฟังเนี่ยตัวมี่เองก็ยังแบบ <laughs> ตื่นตัวแล้วก็กลับไปเดี๋ยวต้องมาเช็คในที่ออฟฟิศค่ะว่าเฮ้ยเรามีการเฝ้าระวังอะไรหลายอย่างหรือยังหรือว่าบางทีอาจจะเข้าไปเป็นลูกค้าของทาง
ค่ะ
NT ด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณกัณณิกามากเลยค่ะที่มาแบ่งปันความรู้ให้กับทางผู้สัมมนาค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ